แล้วก็จะบอกว่ามาด้วยกันเถอะ แต่อย่าด่าผมผมเป็นเด็กอยู่ ผมจะบอกเนี้ยแล้วก็กระโดดตุ้ยตุ้ย ผมจะมีอะไรบอกนั่นก็คือที่ผมอะ คลิป ปิดคลิปเร็วก็คือ ก็คือ เพราะว่า เออแบตหมดครับ นั่นแหละเลยปิดคลิปเร็ว แล้วจะบอกอะไรนะบอกเหมือนเดิมเลยก็คือฝนจะตกฟ้าจะร้องแต่ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนมันจะไปทางนู้นแต่ว่าผมไม่ ผม ผมจะไม่คิดอย่างนั้น แต่ผมบอกเฉยๆว่าผมคิดสองแบบ แบบแรกคิดว่า อันนี้จะไป แบบที่สองคิดว่าอันนี้ไปแต่ว่าน่าจะไม่ไป แบบที่สอง ก็คือ นี่แหละนั่นไงว่าแล้วไม่ไปลมพัดสักขนาดนี้ นี่ใบไม้ร่วงลงมาแล้วครับ และผมจะมีอะไรบอกนั่นก็คือ ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ผมถ่ายคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชมสนุก สนุกสนุก ได้ ไปไป เฮ้ยจอมปวน
นี่
แล้วจะมีอะไรบอกผมชอบกินผัก
ว่าถ่ายเมื่อกี้แล้วใช่ไหม
แต่ว่า พี่แป้ง พี่แป้ง ถามหน่อยว่าอยู่ประเทศไหน ผมดูคลิปอยู่ผมอยากจะไปบ้านพี่แป้ง เพราะว่า อยากจะเล่น วี อาร์ แล้วเฮีย ผมน่าจะบอกทีได้แล้วว่า ผมคิดว่า ผมคิดว่า
อย่า
ผมคิดว่านั่นก็คือผมคิดว่า เฮีย เสียงน่าจะเสียงเข้มขนาดนี้นึกว่าจะเป็นคน คนที่ ที่ดุดุ มีกล้ามเนี้ยแต่ว่าดูแล้วไม่ใช่อย่างที่ผมคิด โอ้ยผม ไม่ใช่อย่างที่ผมไม่ เดี๋ยวกระชา โกงเกินไปเลยนะ แต่ กระชาผมรู้ว่ากระชามีแฟนคลับ นั่นก็คือ
พี่แป้ง
ก็ใช่น้อง
หมามั้ง
และจะบอกเลยนะ มีคนนี้อยู่ที่ อยู่ในโรบอกเล่นไหนโรบอกใส่เสื้อสีดำ มีผ้าคลุมอยู่ที่หมวก ก็แปลว่า คือแต่ตัวตัวจะผอมนะ แล้ว แล้วหน้าจะจะไม่ค่อยเหมือนคน เหมือนคนอื่นน่ะ หน้าหน้าหน้าเหมือนนะหน้าหน้าไม่ค่อยเหมือนคนอื่นน่ะ เดี๋ยวเหมือนปีศาจมากกว่าตึ๊ด แล้วจะบอกอะไรก็คือ เล่นด้วยกันนะ สามคน นั่นก็คือพี่แป้ง แล้วก็ แล้วก็ พี่แป้งแล้วก็คชามาเล่นกับคนนี้แหละ เพราะว่าคนเนี้ยบอกว่า เราอะ เราเราอะขับเก่งแต่ไม่มีใบขับขี่แต่ขับได้เจ๋งมาก เจ๋งแต่ว่ารถคว่ำแต่เราจะไปช่วยรถคว่ำ <laughs> ร้องตะโกนเสียงดังเลย ไม่ใช่ไม่ใช่สิตัดต่อตัดนั่นแหละ ตัดก็มาที่ใหม่ขับ ขับรถมารอบสองไม่พลาด แต่ว่าพี่เป้งอย่าพลาดคือกันพากใส่ไอ้คน พากใส่ คนที่ใส่ชุดสีดำที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละอย่าพาก อย่าพากนะเพราะว่า เพราะว่า เป็นเพื่อนกันแท้ๆแน่นอนเพราะดูคลิปสองคนนี้แล้ว แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้คนที่เป็นคลิป มันชื่อว่าบอสอะไรไม่รู้แหละแต่ว่า หน้าตาเหมือนคนนะ หน้าตาเหมือนคน แต่ว่าบอสที่กรีดอัดหน้า <laughs> ใน Roblox กรีดอัดหน้ามาคโลบเลยเพราะตกใจว่าเห็น เห็นคชาแล้วกรีดอัดหน้าเลยเพราะว่า เห็นละแต่รู้จักราชาเกลือไหม ราชาเกลือเคยมีความลับอยู่ใน ในเกมเรือ เราไปเล่นดูที่เป็นเป็นด่านฟิตตันนั่นแหละลองเตรียมตะขอมายิงแล้วก็ยิงให้ฟิตตันน่ะแตกไปข้างหนึ่งนั่นแหละ เราจะว้าไปที่เอเลี่ยน พอเราว้าไปที่เอเลี่ยนนั่นแหละ ทุกคนกำลังฟังกันอยู่ใช่ไหมพอเราว้าไปที่เอเลี่ยนแล้วก็เดินแล้วก็ไปเก็บวาร์ปอันนี้ที่ว่าถ้าเราตั้งอยู่ในเอเลี่ยน เรายังต้องตามสีต่างๆเพื่อที่จะไปแบบอื่น แต่ถ้าเราไม่คิดไม่จำ บอกเลยว่าหลงอ่ะว้าปุ๊บปุ๊บหลุด ติ่งเนี่ย อู้ต้องต้องรีเลยอู้ ถ้าเราได้นี้มาเออเราจะได้มาสองอันไม่ใช่หนึ่งอัน ก็ต้องให้ครบสองก็คือถ้าเราขี่เรือแล้ววางไว้ตรงเกาะ แล้วเราวาร์ปไปที่เดิมแล้วก็วางไว้ตรงนี้ลองวาร์ปไปได้เงินรัวๆหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ไม่เคยเล่น Roblox เอ้ยเคยเล่นสิเคยเล่นแต่ เล่นแบบซอมบี้ ผมไม่เห็นคชาเลย ถ้าเห็นนี้ผมจะกรีดอัดหน้าเลยแล้วผมจะพิมพ์ให้พ่อพิมพ์บอกว่ากระชามาคารบผมต้องการคุณจะพิมพ์อย่างนี้เลยถ้าผมพิมพ์เป็น แล้วก็จะบอกว่ามาด้วยกันเถอะ แต่อย่าด่าผมผมเป็นเด็กอยู่ผมจะบอกนี้แล้วก็กระโดดตุ้ยตุ้ยแล้วก็มาขึ้นที่เฮลิคอปเตอร์เลยเพราะเราจะ ไปที่ อันนั้นของฮีโร่ เราไปดูด้วยการขับฮอไปข้างล่างเดี๋ยวผมจะสอนก็ให้ผมเป็นคนขับ แต่มาก็ มากันกี่คน สามคน นั่นก็คือพี่แป้ง คนใส่คนใส่ชุดผ้าคลุมสีดำนั่นแหละที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วก็ เมอร์คเลิฟ มาแล้วเลยนั่นแหละ ก็จะได้ไปซุปเปอร์ฮีโร่ ก็คือเราต้องลองกดต่างๆแต่ห้ามกดสีแดงนะกดแล้วเราจะมันก็คือรีพอยตาย ไม่ต้องอ่านผมบอกแล้วตาย พอหน้าหงายปุ๊บเราต้องเริ่มใหม่ไม่ถ้าเราโดนซอมบี้กัดแล้วเราใครยิงรีพอยเลย เพราะว่าเขาจะงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กหรือเปล่าวะ กูยิงไม่เลื่อนรถเขาก็จะงงอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็ลองเป็นตัวนี้ ก็ยิงเขา ก็คือแต่มันจะไม่สร้าง damage นะ เพราะว่าเป็นทีมเดียวสร้าง damage จากซอมบี้ ถ้าเรากดในที่รูปกระเป๋าเราจะได้ พก ปืนปืนรัว แล้วก็ บาซูก้าใน map ซอมบี้ที่เราอ่ะจะต้องฆ่าซอมบี้ แต่ผมเล่นมือถือถ้าผมเห็นผมจะ ให้พ่อพิมพ์ว่า ผมต้องการคุณสามคนเลยตามผมมา เส้นโสดแต่ว่าจะคนละลำกันนะ คนใส่เสื้อสีดำมากับผม กระชา พี่แป้ง ขึ้นฮออีกฮอฮอหนึ่งฮอสองตามหลังผมมานะพี่แป้งเดี๋ยวผมจะพาไปเย้ แต่จะต้องไปเหยียบนะไม่ได้ไม่ใช่คลิก ต้องไปเหยียบ เหยียบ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 แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราต้องทดลองห้ามกดสีแดงแหละ โอเคจบแล้ว คลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ลืมกระดิ่ง